สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาดูเคล็ดลับการดูพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานแบบ ทรงตื้นนะครับเนื้อหาแบบเนื้อก้านมะลินะครับหรือเขาเรียกว่าเนื้อขาวอมเขียวแบบ เนื้อก้านมะลินะครับเนื้อก้านมะลิ ทุกคนจะต้องเข้าใจคำว่าเนื้อก้านมะลิให้ถูกต้องนะครับว่า เนื้อของพระที่เป็นก้านมะลิเนี่ยมันไม่ได้เป็นก้านมะลิทั้งองค์นะครับมันจะเริ่มเป็นก้านมะลิเฉพาะจุดบางจุดเท่านั้นเองอย่างจุดเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็นเริ่มแปรสภาพเป็นเนื้อก้านมะลิตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะเริ่มเป็นเนื้อก้านมะลิที่มีลักษณะขาวออกเทาอมเขียวนะครับอันนี้เป็นเนื้อพวกขาวเหลืองนะครับหรือขาวอม เทานะครับแล้วก็จะมีพวกคราบตะกันปูนพวกนี้จับผิวอยู่อันนี้เป็นคราบดินคราบผุจับนะครับพวกนี้เป็นคราบของพวกแคมไซต์นะครับที่ จับตัว ที่เนื้อพระทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงขอบด้านข้างนะครับพระองค์นี้เนี่ยจะมีพวกคราบของ น้ำมันตังอิ้วเนี่ยเกิดขึ้นตรงบริเวณด้านนี้จะค่อนข้างหนานะครับก็เรียนรู้ตรงจุดนี้สังเกตดูนะครับว่าคราบพวกนี้มันไม่ได้เกิดจากเราเอาสีหรือเอา อะไรไปป้ายเขาเกิดจากคราบตะกันของปูนนะครับที่เขาก่อตัวขึ้นแล้วเขาจะมีสีปรากฏอยู่สีพวกนี้นะครับส่วนใหญ่มันมาจากของเหลวที่มากับน้ำนะครับ มัน <coughs> ถูกทำละลายหรือถูกทำให้ เปลี่ยนสีของเขานะครับเป็นตาม กฎธรรมชาติของพระเนื้อปูนอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเราจะเห็นผิวของเขาจะมีลักษณะเป็น ขุยๆนะครับคือการงอกของเขานะครับตรงนี้เป็นคราบสีขาวๆเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสีของตัวตะกันปูนที่เขาเกิด อยู่ที่ผิวพระนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันบริเวณคราบตะกันปูนพวกนี้เวลาเราขยายดูมันจะเห็นเหมือนกับ การงอกของพวก ดอกเห็ดนะครับที่เขาเป็นจุดเล็กๆนะครับที่เขาปรากฏอยู่ เนื้อหาตรงนี้นะครับของปลอมไม่สามารถที่จะลอกเลียนทำเลียนแบบได้นะครับซึ่งเวลาเราศึกษาพระผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับเราก็จะ ให้ทุกคนเนี่ยพยายามฝึกดูตรงนี้ บ่อยๆนะครับแล้วก็ เนื้อหาของพระนะครับรอยแตกลานตรงนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้เป็นพระพักตร์ของพระอันนี้เป็นพระเกศนะครับตรงนี้เป็นผนังด้านในของพระตรงบริเวณนี้เป็นเส้นซุ้มทั้งหมดนะครับการแตกลานของเขานะครับเกิดจากธรรมชาติพระองค์นี้ล้างนะครับเราล้างผิวล้างเพื่อขัดเอาคราบตะกันปูนพวกนี้ออกนะครับเผยให้เห็นเนื้อของพระที่เป็นเนื้อจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อมวลสารที่เขา ผ่านกาลเวลามา150 ปีนะครับคือเราตั้งตัวเลขกลมๆไว้ว่าพระอันนี้จะสร้างอยู่ในยุคปี 2415 นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพระสร้างก่อนประมาณสัก5 ปีนะครับ5 ปีหรือไม่เกิน3 ปีเพราะว่าสมเด็จโตเนี่ยท่านมรณภาพตอนปี 2415 นะครับเดือนมิถุนาวันที่ 22 นะครับซึ่ง เป็นกลางปีของพ.ศ. 2500 ซึ่งตอนต้นปีเนี่ยท่านก็น่าจะเริ่มชราภาพแล้วเพราะว่าท่านป่วยชราภาพแล้วก็ท่านจะเขียนวันที่ท่านจะ ลาหรือว่าท่านเป็นท่านเขียน วันตายของท่านไว้แล้วนะครับว่าท่านจะละสังขารวันไหนวันไหนนะครับซึ่งตรงนี้ในบันทึกของ หลวงปู่คำเนี่ยท่านก็ได้บันทึกเขียนไว้นะครับลงไปหาอ่านของหนังสืออาจารย์แชล่มนะครับทุกคนจะได้ความรู้มากทีนี้ผมจะสอนให้ทุกคนดูผิวหรือว่าธรรมชาติของพระเป็นหลักนะครับให้เข้าใจเนื้อหาแบบนี้คาบแบบนี้นะครับเราเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับพระแท้ศึกษาง่ายนะครับ พระปลอมเนี่ยก็ยิ่งศึกษาง่ายเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดธรรมชาติความเก่าแบบนี้ปรากฏให้เราเห็นตรงนี้เป็นบริเวณลำตัวของพระพระองค์นี้จะเรียกเป็นพิมพ์ทรงตื้นเพราะว่าพระเขาจะมีลักษณะตื้นแขนจะทรงอกตื้นๆเล็กๆอกบริเวณหน้าอกก็ตื้นซึ่งแตกต่างกับพระสมเด็จวัดระฆังที่เขามีลักษณะ การแกะแม่พิมพ์ที่ลึกชัดนะครับ เพราะนั้นเวลาเราศึกษาเรียนรู้เนี่ยเราต้องเข้าใจรายละเอียดของเขาเนี่ยดูความเก่าของพระเป็นหลักนะครับพวกคราบตะกันปูนพวกนี้นะครับพยายามศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ คราบพวกนี้ไว้ให้แม่นนะครับเพราะว่าไอ้คราบพวกนี้ของปลอมทำไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ เวลาเราพระพวกนี้ไปให้เซียนดูนะครับเซียนจะบอกพระแท้แบบนี้ว่าเป็นพระที่ยังไม่ถึงสมเด็จโตสร้างนะครับทีนี้วิธีการสังเกตไม่ยากนะครับคุณก็ดูหน้าพระของเขาที่เขาเล่นหน้าพระแบบไหนนะครับเก่ากว่าแบบนี้หรือว่าใหม่กว่านะครับมีมวลสารหรือไม่มีมวลสารต้องดูนะครับแล้วพิมพ์เขาจะมีลักษณะ ลึกชัดหรือว่าตื้นเป็นแบบไหนต้องสังเกตนะครับต้องสังเกตทีนี้เรามาดูองค์ที่ 2อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ตื้นแบบเดียวกันนะครับอันนี้เราล้างผิวเขาเราไม่ได้ องค์นี้เนี่ย เปิดผิวเขาออกไม่หมดนะครับเราจะเห็นคราบตะกันปูนเนี่ยจับค่อนข้างหนานะครับองค์นี้จะถือว่าเป็นพระที่ล้างออกยากแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยคราบเขา เกาะกันเป็นผลึกแข็งแล้วนะครับอันนี้คือล้างไม่ออกตรงนี้เนี่ยยิ่งล้างไม่ออก นะครับยิ่งล้างไม่ออกถ้าล้างเนี่ยมันต้องใช้น้ำยาขจัดคราบวิกซอนะครับแต่ถ้าใช้น้ำยาขจัดคราบเนี่ยก็จะโดนอาถรรพ์ของพระเพราะว่าผมล้างพระเนี่ยก็ ล้างทุกครั้งถ้าเราใช้น้ำยาขจัดคราบนะครับ เราจะโดน สมเด็จท่านทำโทษเอานะครับก็คือจะเป็นฝีเกิดขึ้นนะครับเวลาล้างทุกครั้งทุกคนลองสังเกตดูนะครับแต่ถ้าคุณล้างแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ยก็แสดงว่าพระอันนั้นอาจจะ ไม่ผ่าน การปลุกเสกโดยสมเด็จโตก็เป็นได้อันนี้ก็ลองต้องตั้งข้อสังเกตดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูคราบตรงนี้ อันนี้คือคราบเป็นแคมไซต์ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะเขาจะขึ้นเป็นผิวเหมือนเนื้อฟองน้ำนะครับตรงนี้จะชัดตรงนี้จะเบลอๆหน่อย นะครับก็พยายามขยายดูให้ทุกคนได้ จดจำนะครับคราบพวกนี้เรียนรู้ง่ายนะครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับเวลาเราดูพระดูผิวตรงที่เขาแตกกระเทาะนะครับ เราก็ขยายให้ทุกคนดูนะครับว่าไอ้รอยแตกกระเทาะเนี่ยเนื้อในเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เราได้รู้โครงสร้างของปูนนะครับว่าเขามีปูนเนี่ยเก่าอายุกี่ <coughs> ร้อยปีแล้วลงไปดูเนื้อของสมเด็จโตเนื้อของพระลูกศิษย์ที่ท่านสร้างอันนี้ก็จะเป็นคราบที่เขามีการซ่อมตัวเองอันนี้เป็นคราบของตะกันปูนเช่นเดียวกันนะครับ เขาสร้างมาคุม บริเวณผิวที่เขาหลุดกระเทาะไปนะครับทีนี้บริเวณพระพักตร์เราก็จะเห็นพระพักตร์ที่มีลักษณะเรียวเล็กเหมือนกับพระบางขุนพรหมแล้วก็บริเวณหน้าอกนะครับก็จะมีลักษณะเป็นทรงตื้น นะครับเห็นมวลสารชัดเจนเห็นไหมจุดขาวอยู่ ในเนื้อที่มีลักษณะ ขาวออกใสอมเหลืองเห็นไหมแล้วก็จะมีพวกคราบของตัวแคลเซียมเนี่ยเต็มไปหมดเลยและตรงนี้เป็นซอกด้านในของพระนะครับทั้งสองข้างเราก็ลอง ฝึกเรียนรู้เดี๋ยวศึกษาจากด้านหน้าเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการดูด้านหลังสังเกตนะครับแล้วก็จำรายละเอียดของเขาไว้คราบแคมไซต์ขาวๆนะครับทุกคนน่าจะรู้แล้วอันนี้คือแคมไซต์ อันนี้เป็นผลึกที่เขาสะท้อนแสงขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะน่าจะเป็นพวกซิลิคอนนะครับหรือแร่ที่เขาแปรสภาพแล้วนะครับที่สมเด็จโตท่านก็ นำมาผสมอยู่ในพระสมเด็จของท่าน ตรงนี้จะมีการแตกลาน ตรงบริเวณนี้เห็นไหมฮะตรงรอยแตกลานเป็นธรรมชาติของเขาเดี๋ยวมาดูด้านหลังของพระนะครับ องค์นี้หลังก็จะดูลักษณะคล้ายกับเป็นเนื้อปูนนุ่มนะครับอันนี้เนื้อปูนนุ่มทีนี้เราก็สังเกตดูนะครับว่าเนื้อปูนนุ่มเขามีลักษณะแบบไหนเราดูเราก็จะได้เข้าใจอันนี้เนื้อจะออกเหลืองๆเห็นไหมครับมันมีคราบของพวกน้ำมันตังอิ้วเนี่ยแล้วก็จะมีพวกแคมไฟพวกนี้อันนี้เนื้อเป็นสีน้ำตาลเนื้อเป็นคราบทั้งหมด ด้านหลังจะล้างผิวออก ยังไม่เกลี้ยงพอนะครับเราก็จะเห็นคราบพวกนี้เยอะนะครับดูองค์จริงประกอบอันนี้เนื้อจะเป็นก้านมะลิเห็นไหมตรงนี้เราล้างเปิดผิวเขาเนื้อเขาจะออกเป็นเนื้อ ขาวอมเขียวนะครับแล้วก็ผิวเขาจะมีลักษณะแห้งๆอันนี้เป็นพวก ผงกากดำนะครับซึ่งเป็นผงพุทธคุณนะครับผงพวกนี้มีคุณวิเศษทางคงกระพันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านขอบด้านล่างนะครับเป็นด้านมุมนะครับเราก็ไล่ดู นะครับเนื้อหาก็จะมีลักษณะที่ สีจะแตกต่างกันนะครับสีจะแตกต่างกันแล้วก็การเกิดคราบก็จะมีลักษณะที่ ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องจำไว้พระทุกองค์สมเด็จพระสมเด็จทุกองค์จำไว้เลยนะครับว่า เขาจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกันนะครับ พยายามดูนะครับแต่ถ้าพระองค์ไหนเนี่ยมีเนื้อหาเหมือนกันทั้ง เนื้อหาเหมือนกันหมดเป๊ะเหมือนกับดังเป็นคู่แฝดเนี่ยให้ตั้งข้อ สงสัยไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ค่อยดีอันนี้มีการเกิดคราบเห็นไหมอันนี้ข้างตรงขอบข้างเนี่ยเขามีการงอกของเขาปรากฏให้เราเห็นพยายามดูนะครับว่าการงอกพวกนี้มันต้องใช้เวลาเพราะนั้นพระที่คุณ พระพวกนี้ถ้าเราไปให้เซียนดูแล้วเขาตีว่าพระแบบนี้ปลอมนะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับแสดงว่าเซียนพระเนี่ยไม่ได้มีความรู้ ในการดูพระแท้นะครับคราบพวกนี้เห็นไหมอันนี้เป็นคราบเขาเรียกคราบไข่มุก นะครับหรือเขาเรียกคราบไข่แมงดานะครับเพราะว่าสีเขาจะออกเหลืองๆถ้าเป็นคราบสีแดงๆเนี่ยเขาจะเรียกคราบไข่ปลา นะครับอันนี้เป็นขอบด้านข้างเห็นไหมซึ่งเป็น ขอบที่สวยงามเห็นไหมมีการงอกมีอะไรชัดเจนมากเพราะนั้นเวลา เราจะเก็บพระสักองค์หนึ่งนะครับเราต้องรู้คุณค่าของพระเราต้องดูความเก่าเป็นนะครับไม่ใช่ว่าใครบอกว่าเก่าเก่าด้วยใครบอกว่าเก๊ก็เก๊ด้วยอันนี้มันไม่มีความรู้นะครับดูไปก็เหมือนนกแก้วนกขุนทองเรียนรู้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเวลา <coughs> เราศึกษาพระนะครับเราอย่าเป็น นกแก้วนกขุนทองนะครับเราต้องเรียนรู้จากของจริงแล้วก็เข้าใจธรรมชาติความเก่าของเขาอันนี้ก็คือขยายให้ทุกคนดูพยายามดูผิวพวกนี้ไว้นะครับเพราะว่ารายละเอียดมันจะอยู่ที่ผิวของพระนะครับมันไม่ได้อยู่ที่พิมพ์เพราะว่าพิมพ์พวกนี้ ตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าพิมพ์เนี่ยสามารถทำปลอมแปลงได้นะครับมวลสารเนี่ยจะผสมอะไรก็ได้เห็นไหมเวลาผสมเนี่ยเขาเอาผงตะไบเหล็กใส่ลงไปแม่เหล็กดูดติดเนี่ย มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าพระเวลาเขาผสมผงตะไบเหล็กลงไปเพื่อให้พระน้ำหนักมีน้ำหนักเวลาคุณหยิบพระสมเด็จขึ้นมานะครับแล้วเขามีน้ำหนักตึงมือเนี่ยทุกคนก็มั่นใจว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระแท้นะครับแล้วเอาไปแม่เหล็กเอาแม่เหล็กไปทดสอบดูเนี่ยมันติดขึ้นมาก็จะบอกว่าอันนี้มันมีแร่ เหล็กไหลผสมอยู่นะครับซึ่ง ในพระสมเด็จนะครับในบางขุนพรหมเนี่ยแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ เพราะนั้นพระที่คุณไปได้มาจาก แหล่งอื่นๆเนี่ยทุกคนต้องรู้นะครับว่า พระถ้ามีแม่เหล็กดูดติดเนี่ยเนื้อของเขามันยังไม่ได้นะครับผมตรวจสอบจากพระที่แม่เหล็กดูดติดแล้วเนี่ย เนื้อเขายังไม่เก่าเท่านะครับเพราะยังไม่มีความเก่า นะครับอันนี้เนื้อเขาจะมีเป็นผลึกของตัว แคลเซียมแล้วเห็นไหมเขาจะขึ้นเป็นซิลิคอนด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยหนึ่งองค์คุณจะต้องเรียนรู้ ตั้งแต่ขบวนการสร้างนะครับผ่านการใส่ลงกุนะครับแล้วก็ผ่านลงกุแล้วนำขึ้นมาจากกุผ่านการล้างผ่านการใช้สัมผัสจับต้องเนื้อหาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรพวกนี้คุณต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นพระแล้วคุณไม่รู้ขบวนการ การสร้างพระขบวนการ การใส่ในกุบางคนเล่นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับมีคราบรอยตัดยังคมอยู่ก็ตีเก๊อีกนะครับเซียนพระบางคนเนี่ยคือรู้แบบเขาเรียกว่าเข้าใจผิดไปเองเพราะว่าพระที่อยู่ในกุมันไม่ผ่านการใช้เขาบอกว่าขอบพระคมไปตีเก๊อีกก็มีนะครับเพราะพระแท้เขาบอกว่าขอบมันจะต้องไม่คม อันนี้แหละทุกคนมันจะ จับประเด็นผิดหมดนะครับเพราะว่าพระสมเด็จเนี่ย บางขุนพรหมเวลาสร้างนะครับเขาใส่กุไว้เนี่ยมันไม่ได้ผ่านการใช้คือทำพระเสร็จมาแล้วเนี่ยเขาก็ ตากแดดให้แห้งแล้วก็ขนนำไปใส่ไว้ในกุเจดีย์เพราะนั้นขอบมันจะต้องมี ความคมอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระเนี่ยพยายามอย่าหลง ประเด็นพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา พลาดจากของแท้นะครับแล้วก็ไปหยิบเอาพวกพระปลอมนะครับที่เขาเอามาหลอกขายเรานะครับพระองค์นี้องค์ละ25 ล้านองค์ละ30 ล้านนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันยังไม่เก่าเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระเนี่ยเราพยายามเชื่อตาเราเองมากที่สุดนะครับครั้งแรกเราโดนหลอกเป็นเรื่องปกติผมยังโดนหลอกประจำนะครับเวลาศึกษาพระสมเด็จครั้งแรกไม่มีใครไม่ถูกหลอกหรอกครับ เพราะนั้นการที่เราถูกหลอกหรือว่าถูกให้เช่าพระปลอมในครั้งแรกๆเนี่ยมันเป็นประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเวลาเราเจอพระ ของปลอมแล้วเวลาไปเจอพระของแท้แล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าไอ้พระที่เราเล่นมาเนี่ยมันของปลอมหมดเนี่ยอย่างเนื้อหาแบบนี้เวลาเราขยายออกมาแล้วคุณลองดูนะครับว่าไอ้เนื้อพวกนี้นะครับของปลอมเขาทำได้ไหมเนี่ยคราบการงอกพวกนี้ที่เขา เกิดขึ้นอยู่บนผิวพวกนี้อันนี้มวลสารที่เป็นเม็ดขาวใสนะครับขอบด้านข้างเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราจะเรียนรู้ก็ได้นะครับแต่ผมสอนให้ทุกคนดูแค่ด้านหน้ากับด้านหลังให้เป็นก่อน นะครับด้านหน้าดูพิมพ์นะครับดูโครงสร้างดูรอยตัดดู ตำแหน่งของ รายละเอียดของช่องไฟต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มพระพักตร์พระเกศนะครับหน้าอกนะครับไหล่มีลักษณะเป็นแบบไหนหน้าตักพระนะครับพยายามมองรายละเอียดและพิมพ์ทรงของพระให้เข้าใจแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะบอกเกี่ยวกับเนื้อหาของพระไว้นะครับแล้วก็ความเก่าของพระไว้ด้วยเพราะนั้นตรงนี้นะครับในพระสมเด็จทุกองค์นะครับจะมีธรรมชาติมีความเก่า ปรากฏให้เห็นทุกองค์นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะมองเห็น หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้ความเก่าของเขาเขามีการงอกพระองค์นี้นะครับ ถ้าคุณเจอแบบนี้ผมบอกให้เลยนะครับว่าอันนี้คือของปลอมทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณเอาพระพวกนี้ไปให้เซียนดูคุณก็จะโชคร้ายหน่อยเพราะว่าพระแท้แล้วเอาไปให้เซียนดูเนี่ยเขาตีเป็นพระปลอมคุณก็เชื่อเซียนนะครับแต่คุณไม่เชื่อตาตัวเองเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระคุณก็ต้องเปลี่ยน วิธีการ คิดวิเคราะห์ใหม่นะครับลองเชื่อตาตัวเองดูสักครั้งสิครับแล้วลองทำให้เห็นประสบการณ์พระพวกนี้นะครับคุณพกติดตัวไว้นำไปสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนนะครับเดี๋ยวคุณก็จะพบเจอประสบการณ์เองนะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับฟังจนจบคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้า <coughs> อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็ลืมกดติดตามดูนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ